ทำน้ำพริกอ่องจากพริกแกงสำเร็จรูปค่ะ วันนี้ พริกแกงหอมๆเลย กลิ่นอาหารเหนือมาเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ กระเทียม หมูสับ หนึ่งขีดนะคะ วันนี้ทำแค่ชามเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำง่ายๆกันค่ะ ส่วนผสมเครื่องปรุง เดี๋ยวมาดูในคลิปนะคะ พริกป่นนะคะ เราเตรียมไว้เพิ่มความเผ็ดนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าน้ำพริกสำเร็จเจ้านี้เขาเผ็ดขนาดไหนนะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ตัดรสชาติเปรี้ยวนะคะ อันดับแรกเนาะ ติ้งจะผัดพริกแกงเขาลงไปก่อนนะคะ หอมมากค่ะ พอพริกแกงโดนน้ำมันจะมีกลิ่นหอมเนาะ พอพริกแกงได้ที่นะคะ ติ้งจะใส่เป็นหมูสับที่เราเตรียมไว้ ที่บ้านจะทำเป็นแพ็คละหนึ่งขีดนะคะ หมูสับ ใช้ใช้ พอเวลาจะใช้ก็หยิบมาทีละแพ็คนะคะ ก็จะทำให้ละลายน้ำแข็งได้เร็ว แล้วก็หมูที่เหลือก็สดใหม่ตลอดนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวพอหมูใกล้สุกนะคะ เราก็จะเริ่มใส่มะเขือเทศเริ่มปรุงรสกันแล้ว ขั้นตอนนี้ติ้งจะเริ่มเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูเขาจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ หมูที่เราคั่วใส่พริกแกง สามารถเติมน้ำได้นะคะหอมมาก เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนก่อน ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนนะคะ ก็ซอสหอยนางรม โอเคเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เราสามารถชิมแล้วก็เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ ในส่วนของความเปรี้ยว เดี๋ยวติ้งรอรอชิมตอนที่ใส่มะเขือเทศไปก่อนนะคะ ถ้าเปรี้ยวไม่พอเราก็สามารถใส่เป็นน้ำมะขามเปียกไปได้นะคะ มะเขือเทศนะคะ วันนี้ใช้ทั้งมะเขือเทศใหญ่ มะเขือเทศสีดานะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่เรามีในตู้ ก็ใช้ตามนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไฟอ่อนๆไปนะคะ ให้มะเขือเทศเขาสุกแล้วก็เละเป็นเนื้อเดียวกันก่อน ในเวลาเร่งรีบนะคะ เวลาที่เราทำน้ำพริกมะเขือเทศเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึง ก็จะทำให้ มะเขือเทศเนี่ยเข้าน้ำเข้าเนื้อกับหมูกับพริกแกงเร็วขึ้นนะคะ ประหยัดเวลาการเคี่ยวค่ะ มะเขือเทศเริ่มแบบเละแล้วนะคะ นี่ ก็จะมีบางชิ้น ชิมรสชาติดูแล้วรสชาติพอดีค่ะ เปรี้ยวหวาน แทบจะไม่ต้องเติมน้ำมะขามเปียกหรือความเปรี้ยวใดๆแล้วนะคะ มะเขือเทศเราเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ความเผ็ดยังไม่ได้ ติ้งเลยจะเติมเป็นพริกป่นค่ะ พริกป่น อันนี้เป็นพริกป่นที่เราคั่วเองปั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความเผ็ดไปได้ หรือใครจะเป็นลูกโดดสดลอยหน้าอีกครั้งได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบทานผักสด ผักต้ม ผักนึ่งนะคะ เมนูน้ำพริกอ่องไม่ควรพลาดเลยค่ะ ทานผักได้เยอะมากๆเลยค่ะ เจริญอาหารกันเลยทีเดียวนะคะ ครั้งหน้านะคะ ติ้งจะมาตำน้ำพริกอ่องใส่ถั่วเน่าให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะคะ เป็นสูตรน้ำพริกอ่องน้ำพริกตำเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกับติ้งในเมนูต่อไป เมนูต่อไปจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามรับชมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ กินกับติ้งไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกอ่องเราทานได้กับหลากหลายเมนูนะคะ ก็มีไข่ต้ม ไข่เค็ม เนื้อแดดนะคะ แล้วก็ผักสด เป็นเมนูที่ได้ทานผักเยอะมาก ลูกโดดแหนมนะคะ อืม วันนี้ขาดแคบหมูนะคะ แต่กินกับแตงกวาก็อร่อย มะเขือก็อร่อย ผักชีก็อร่อย